อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรกันนะครับสีเหลืองๆครับนะ ดอกสีเหลืองต้นใหญ่เหมือนกันนะ มันร่วงนะครับช่วงหน้าแล้งนะช่วงเดือนมีนาปลายเดือนมีนาแล้ว ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนเต็มตัวนะครับอากาศกลางวันร้อนมากเลยและไอ้ดอกเหลืองๆนี่มันก็ร่วงนะครับ เวลาลมพัดมาทีก็ร่วงทีนะ ครับร่วงเต็มพื้นเลยนะดูเยอะมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยดอก สีเหลืองครับไปดูเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ บนต้นครับใบไม่มีละ ไม่เหลือใบแล้วครับเหลือแต่ดอกมันดอกใหญ่เหมือนกันนะดูโอ้โหใหญ่มากเลยนะดูเลย ดูมันร่วงครับเนี่ย เต็มพื้นเลยเนี่ย นี่ครับดอกอะไรไม่รู้ครับ ไม่หอมครับดมแล้วก็ไม่ดมดูแล้วไม่หอมนะไม่มีกลิ่นอะไรเลย ดูใหญ่ขนาดไหนดูดูฝ่ามือเขานะดูฝ่ามือเขานะ ครับวางบนฝ่ามือดู บังฝ่ามือเลยดูใหญ่มากเลย โอ้โห ดอกอะไรไม่รู้ครับ ไม่มีใบเหลือแล้ว เหลือแต่ต้นมัน ต้นใหญ่มากเลย อืม ดูต้นมันครับดูต้นมัน ดูต้น ใหญ่จริงๆนะครับ อือหือใหญ่มากเลยต้นนะ ดอกอะไรไม่รู้ ใครรู้ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับมันมันต้นอะไรครับเนี่ย ดูครับเหลืองไปหมดเลยดู เหลืองเต็มหมดเลยดูเลย หน้าแรงหน้าแรงโอ้โห ไอ้ดอกแห้ง ดอกอันนี้มันเพิ่งร่วงใหม่ๆนะครับอันนี้มันร่วงนานแล้วแห้งหมดแล้ว กรอบหมดแล้วครับ นี่ครับ กรอบหมดแล้ว ไม่มีกลิ่นครับไม่หอมไม่อะไรสักอย่างดูต้นมันเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนต้นมัน โอ้โห ใหญ่มาก